สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองต่อ Channel วันนี้มาต่อเดียวเพราะอีกตอนหนึ่งพวกนอนค่ะ ปลุกนางแล้วก็นางมาถ่ายให้นิดนึงเพราะว่าเราวันนี้เราได้รับพัสดุนั่นก็คือน้ำพริก ไข่ปูเขาเรียกน้ำพริกมันปูไข่ น้ำพริกมันกุ้งนะคะเพื่อนๆนี่เราเป็นคนออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์เองนี่เราเป็นคนออเดอร์มาเองนะเพื่อนๆจาก TikTok Shop ซึ่งเดี๋ยวเราอ่ะจะมีขายใช่ไหมตุ๊กตา เป็นเหมือนดึงตะกร้าเขามาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมีขายใน TikTok Shop ของเราคือ The Fair Shop นี่ก็จะมีอันเนี้ย นี่ก็จะมาลองชิมให้เพื่อนๆดูว่า มันจะอร่อยจะแค่ไหนเดี๋ยวเราลองก่อนขอเป็น ขอเป็นมันกุ้งก่อนละกัน โอ้ my god ขออนุญาตใช้งอชีวิตอะแกะไม่ออกอะแน่นหนาซะจริงเลยเชียวทีเดียวเชียว นี่ อืม อืม หอมอ่ะ เคยกินเลยรสกุ้งอะ <laughs> กลิ่นคล้ายกัน นี่ เอาไปดู ก็อีกอันหนึ่งนี่ แล้วก็เป็นพริกไข่ปูมัน อันนี้จะเป็นฝาสีทอง ถ้าเป็นกุ้งจะเป็นฝาสีดำหอม หอมมากเลยอ่ะ ขอตั้งนะ มันอาจจะไม่เห็นโลโก้ถ้าตั้งนี้ อ่ะ โอเค ปึ๊บ แล้วเราก็จะมาลองกินกันเลยนะเพื่อน นี่เดี๋ยวก่อน มันต้องโรยแบบน้ำปลา ปลาแท้ นี่ ใส่ลงไปก่อนจ้า เพื่อความเจ้มจนโป๊ะนี่ อ้าว <laughs> ช้อน ช้อนใหญ่ อะไรแต่ละเทวดู ดูเพื่อนๆโอ้ย ข้นคักเลยอะวันนี้มันกุ้งนะ นี่แล้วเรามีไก่นี่ด้วยนะ ไก่ย่างจากวัดปิกา ตอนนี้เราไปทำบุญบ้านยายมา ทำบุญครบรอบยาย นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้เพื่อน อย่างนี้เลย อืม เจ้มจน เผ็ดด้วย แต่เป็นเผ็ดกำลังดีนะเพื่อนๆนะ อีกคำ จะไป อืม อธิบายไม่ถูก อืม ร้อน ต่อไป น้ำพริกไข่ปูมันนะเพื่อนๆ แช่ลงไปเลย เอา เข้มข้นจัดอะ โอ้โห โอ้โห ขอชิมตัวพริกอย่างเดียว อืม อร่อยอ่ะ อืม ข้าวเราแน่นมาก
เราจะได้สต็อกไว้ก่อนแล้วก็แบบกินกินกินไปแล้วก็แล้วก็ถ่ายต่อ เหมือนช่องนี้ปะ
อืม อืมโอ้โอ้โอ้ ขออนุญาตตั้งนะ อืม วัดปีกา ร้านนี้เด็ด อืม มีน้ำจิ้มด้วยนะ อร่อยจนต้องซื้อน้ำจิ้มน้ำจิ้มกลับมา น้ำจิ้มอร่อย อันนี้ เราไม่จิ้ม เพราะว่าเรากินกับน้ำพริก อืม โอ๊ย ต้นใหญ่ อืมไข่ อืม สดชื่น
น้องไปไหน
อืม อืม ใส่เพิ่มไปเลย เราไม่ได้เอาช้อนออกมานะเพื่อนช้อนนี้มันใหญ่จัด ควักไม่ได้ อืม มาเลย สุดยอดจริง ตอนนี้มีแม่ดูอยู่ แม่เห็นลูกก็กิน อืมก็ไม่อยากพูดเยอะ เรากินอยู่นะ อืม เก่ง
คนทานไม่อะไรนะ เดี๋ยวถ่ายแบบแนวตั้งให้กูด้วยลง TikTok
กูก็หาตังค์
ไหนแนวตั้ง
มันกินได้เสร็จ
เนี่ยสิบเอ็ดนาทีแล้ว
หรอ
อืมจบไปแล้ว
อืมแฟนเพื่อน แป๊บนึง โคก ชื่นใจ เพื่อนๆอย่า ลืมเข้าไปสั่งซื้อนะ น้ำพริกไข่ปูมัน ของ ของใครตุ๊กตา ชันชิลี ชิลีไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ น่ะน้ำพริกน้ำพริกก็ <laughs> น้ำพริก
น้ำพริก
ไข่มันกุ้งแต่รู้สึกว่า ไข่มันกุ้งอ่ะมันเผ็ดเผ็ดกว่า เผ็ดกว่าตัวปูอ่ะ นี่นี่มีความรู้สึกนะ ปูฝาสีทองกุ้งฝาสีดำ แซ่บนัวอร่อยเวอร์วันนี้วันนี้เราจะขอลาไปก่อน แต่ยังติดใจอยู่นะ ไม่ได้ลาไปไหนนะลาไปถ่ายคลิปหนึ่ง <laughs> มาลง TikTok TikTok เนาะ TikTok TikTok ไปดู TikTok โอเค บ๊ายบายเพื่อน